อะไรกันครับเนี่ย
เป็นไมค์ Saramonic Blink
เฮ้ย
อ่าตัวนี้
เราจะใช้ wireless แล้วเหรอ
ใช่เราเรามาถึงยุค wireless แล้ว
เป็น wireless ดิจิตอลด้วยนะ
ใช่ ตัวนี้เขาบอกขายดีมากอ่ะ
ครับ
คือเขาบอกมาห้าสิบอัน
หมดเกลี้ยงภายในวันเดียว
หมดเกลี้ยงภายในวันเดียว
โอ
คือพอลงปุ๊บก็เกลี้ยงเลยอ่ะ
้ อันนี้เปิดตัวมานานยังฮะ
เปิดตัวได้สักเดือนหนึ่งละก็คือของจริงๆอ่ะต้อง
ครับ
pre-order มันต้องสักเดือนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ของผมก็ pre-order ตั้งแต่ช่วงเมื่อต้นสัปดาห์
อันนี้ pre-order มาจากเมืองจีนเลยนะ
<laughs> มาจากเซินเจิ้นเลยใช่ไหม
<laughs>
ก็ตอนนี้ในในบ้านเราก็ก็มีไม่เยอะอะเท่าที่เท่าที่รู้
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่ามาถึงก็เกลี้ยงในวันเดียวเลย
ต้องบอกว่ารุ่นที่เราซื้อมานี่คือ top สุดๆแล้วนะ ไม่มีแล้วไม่มีไปกว่านี้แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแค่ unbox นะ
ครับ
ส่วนฟีเจอร์ต่างๆ รายละเอียดต่างๆเนี่ยผมว่าไปดูจากในเว็บส่วนใหญ่ ตอนนี้ก็มีรีวิวให้ดูกันแล้ว
ใช่ฮะ ไปฮะกับ Saramonic
Blink
Pro
Pro
ไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของ
อาจารย์เกษม อาจารย์เกษม อาจารย์เกษม
อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่เราก็ไม่ได้รีวิวไปนานเลย
ห่างหายกันไปนาน
ห่างหายไปนานส่วนใหญ่ก็จะเป็นไลฟ์นะ
จริงๆไม่นานเท่าไหร่หรอก คือคือสต็อกเรามี
สต็อกมีประมาณห้าตอน
นะสต็อกเรามีแต่คือเรายังเรายังไม่ได้เลิกไง อ่า
คือคือช่วงนี้มันเทอมที่แล้วเราสอนออนไลน์ไง
ครับ
สอนออนไลน์มันก็กระบวนการ
ก็ต้องเตรียมเตรียมการสอน
เอ่อกระบวนการมันก็เปลี่ยนไป แต่ว่าตอนนี้ก็คือกลับมาเปิดเทอมตามปกติ
ครับผม
นักศึกษาก็กลับมาเรียนตามปกติเอ่อแต่ว่าวันนี้อกกล่องนี้แบบหนักมากเลย นี่ครับ
<laughs>
Saramonic Blink
Pro
ห้าร้อย Pro b ทู นะ
ครับ
เอ่อของเขาจะรหัสว่า Saramonic Blink ห้าร้อย Pro
บี ทู
บี ทู
บี ทู นี่คือมันจะมีตัวส่งสองตัว
อ่าตัวส่ง
ตัวรับหนึ่งตัว
สองตัวแล้วก็ตัวรับหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น่
ใช
เรามา unbox อย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยให้คุณผู้ชมไปดูจากในเอ่อคือเขาแจกเขาแจกบรรดายูทูบเบอร์หรือว่ารีวิวเวอร์กันไปก่อนหน้านี้แล้วอะ
ครับ ก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็เลยทำให้แบบขายดีมากอะ
ใช่ฮะ
จนเราแบบไปที่ร้านหลายหลายรอบมาก
สั่งจองนี่ต้องสั่งจองนะ
สั่งจองบางคนต้องจองห้าร้อยบาทด้วยนะแต่ของ
ใช่ แล้วคือคือเราก็ไปหาตามโอเปอเรเตอร์ที่ที่มีการซื้ออะไรนะ จำหน่ายจัดจำหน่าย
เออก็เราก็ไปเจออยู่เจ้าหนึ่งเขาก็ดีดีนะเขาก็พอของมาถึงปุ๊บเขาก็โทรมาแล้วเราก็ไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้องมัดจำไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องมัดจำด้วย ใช่ฮะ
อ่าเขาเขาเขาถามเขาถามว่าพี่จะเอาไหม
เอา
เอาสิเขาบอกถ้าไม่เอาเนี่ยมีคนจ่อคิวรออยู่
เออ <laughs>
คือมากี่ตัวก็หมดห้าสิบตั่วเขาบอกเหลือเขาบอกเอาเอาพูดตรงๆนะก็คือเหลือตัวนี้ตัวเดียว
ใช วันนี้เราจะมา unbox ครับ
อ่าพอเปิดออกมาปุ๊บมันก็จะเป็น
แบบนี้
กล่องแบบนี้
เฮ้ยกล่องมันดูหรูหรา
กล่องดู
มันดูเป็นกล่องกระดาษสีดำ
อ่าก็คือดู
กระดาษอัดแข็ง
ลึกลับซับซ้อน
เออ
ใช่ไหมอ่าทีนี้ในตัวกล่องอันนี้นี่เราเราไม่ลงรายละเอียดเยอะดีกว่า
ครับผม
เราเก็บกล่องไว้เผื่อว่าถ้ามันออกรุ่นใหม่เราเอาไปขาย
อ่า เพราะว่าช่องของเราต้องอัปเดตต่างๆตลอด
เออ อ่า
นะฮะ
ของทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวเรา พอรีวิวเสร็จเรียบร้อยใช้ไปได้ระยะหนึ่งแล้วมีตัวใหม่มาเราก็จะเอาไปขายอ่ะ
unboxing กัน
unbox แกะกล่องเปิด
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อ่า
โอ้ ก็มีคู่มงคู่มือใบรับประกัน
พอเปิดออกมา อ่าอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์
ครับ
นะฮะก็เป็นสติกเกอร์
นี่คู่มือมีคู่มือมีภาษาไทยไหม
Saramon อ่ามีไหมมีภาษาจีน
ไม่มี ไม่มีมีแต่จีนล้วนๆ จีนอังกฤษ
เออ
จีนอังกฤษ
นอกจากสติกเกอร์แล้วก็จะมีใบรับประกันอ๋อเขาบอกว่าให้ผ่านไปเจ็ดวันก่อนแล้วค่อยรับประกัน
นี่เขาบอกให้ยิงยิง คิว อาร์ code ข้างๆกล่อง
อ่าใช่ใช่ก็คือรอให้ผ่านเจ็ดวันก่อน
นะครับ เพราะว่า เจ็ด วันมันยังอยู่รับประกันของร้าน
อ่าใช่ใช่ก็คือถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรก็เอาไปเคลมที่ร้านได้แล้วหลังเจ็ดวันเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
มันมันดูมีมันดูมีมูลค่า
หนักไหม เฮ้ย
กล้าหิ้วอย่างเงี้ย
ฮะ
กล้าหิ้วอย่างเงี้ยเหรอ
มันแพงอยู่นะ
คืออีกอีกไม่กี่ร้อย อีกร้อยเดียวว่ะ อีกร้อยเดียวก็หมื่น
อีกร้อยเดียวก็จะหมื่นอ่าใช่ใช่
คือหมื่นหนึ่งมีทอนหมื่นหนึ่งมีทอน
จ่ายสดด้วยนะ หมื่นหนึ่งทอนร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เขาบอกให้จ่ายสดด้วยนะเขาไม่มีโปรประเภทแบบ
ไม่มีศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่แต่ถ้าจะรูดบัตรก็รูดได้
ไม่มีศูนย์เปอร์เซ็นต์
แต่
อ่า
ไม่มีศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อน
เพราะว่ายังไงเขาบอกเอาไหมเอาไหมถ้าไม่เอามีคนจ่อคิวรออยู่นะ
นี่นี่นี่คือตัวตัวเกือบสุดท้ายนะ
ตัวใช่ใช่เขาเขาบอกเลยตัวเดียว
เพราะว่าเพราะว่าตัวตัวสุดท้ายมีเงินมัดจำไปแล้ว
อ๋อ
ตัวสุดท้ายมีคนมัดจำแล้ว
เขาเขียนชื่อแปะไว้เลยอ่ะเออ
ใช่ นะครับ
ทีนี้นอกจากว่าในกล่องอันนี้เนี่ย
อ่ะ มีอะไรอีกครับ
มันในในในอันนี้ก็จะเป็นโฟมบุเอาไว้ใช่ไหมแล้วก็ในนี้ก็จะเป็น
อันนี้อะไรเข็มจิ้มซิมเหรอ
นั่นน่ะสิ เฮ้ยอ๋ออุปกรณ์
อ่ะยังไง
พวกลาวาเลียต่างๆอ่า
อ๋อ
ก็คือพวกลาวาเลียอะไรต่างๆจริงๆอ่า
เนี่ยอย่างนี้เราใช้เนี่ยฮะ เราวาเลีย
เราอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์เสริมของเขาหน่อยดีไหม
ครับ อ่า ดูหน่อย
ก็จะมี
ดูหน่อย
ขนม
ไม่ใช่ ไอ้นี่สองกันชื้น
สับกันชื้นแล้วก็มีไอเดดแคทนะ
โธ อ่า แมวตายเนี่ยแมวตาย
แมวตายอ่าให้มาปลุกปุยสองอัน
นะครับ สองอันนะครับ
แล้วก็มีที่เป็นลาวาเลีย แล้วก็จะมีสายชาร์จอ่ามีสายชาร์จ
อ่า สายชาร์จก็เป็น
เฮ้ย
Type C นะ
หัว หัวทองด้วยนะ
ใช่ เขา
เคลือบทอง
เคลือบทองมาอย่างดี มันจะทนทาน
อ่า
ทนทานมากกว่า คือทุกอย่างเขาเคลือบทองหมดเลย เราเราวเลียดูตรงแจ็ค
อ๋อ
สามจุดห้า อันนี้เป็น ที อาร์ เอส นะครับสองขีด
เออ แล้วอันนี้ก็เป็นเอ่อสายชาร์จอีกแบบหนึ่ง
อ่า อันนี้เป็นไมโคร
เขามีให้มาทั้งสองแบบเลย
ไมโคร ยู เอส บี นะครับ
เอออ๋อแล้วก็มีสาย สายก็มีแบบอันนี้เป็นสองขีด ที อาร์ เอสธรรมดา
อ่าอันนี้คือสายที่จะต่อเข้ากล้อง หรือว่าต่อเข้าเครื่องบันทึกเสียงจากตัวรับนะครับ
อ่า อ่า
อันนี้เป็นอาร์
แล้วก็
เอส ทีอาร์เอส
อันนี้ที อาร์ อาร์ เอส สามบั้ง
อ่ะนี่ครับ
ที อาร์ อาร์ เอส
อันนี้ไว้เสียบกับสมาร์ทโฟน
สมาร์ทโฟนใครที่มีก็ใช้ได้ด้วย
นะ ใครที่มีใช้ได้เหมือนกัน
แล้วก็ให้ลาวาเลียมาอีกตัวหนึ่ง
ลาวาเลียที่ใช้ก็จะเป็น ที อาร์ เอส ทั้งสองอันเลยนะครับ
อ่ะก็คืออันนั้นก็คือหมดเรียบร้อย
เนี่ยอุปกรณ์มีอยู่เนี่ยเท่ากองมือเนี่ยเฮ้ยเยอะนะ
อ่า
เยอะนะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ดีๆทั้งนั้นเลย เพราะว่ามีการเคลือบทองอะไรมาเรียบร้อยเลย
อ่า ก็คือจะใช้ได้คงทน
นะครับ
มากขึ้นแล้วก็นำสัญญาณได้ดีขึ้น
ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นแล้วอ่าทีนี้เรามาเปิดดู
เฮ้ย
เปิดดู
เฮ้ย
แอนแอนแอน
เปิดเปิด โอ้
โอ้โหก็คือ
นี่ไงอย่างที่เราดูรีวิวเลย
กล่องก็มาแบบอย่างสวยหรู
เรียกได้ว่าจุดเด่นของรุ่นนี้ฮะคุณผู้ชม มันต่างจากรุ่นเดิมก็คือเคสของมันเนี่ยเป็นเคสที่เป็น power bank ที่ชาร์จในตัวได้ด้วย
เป็น อ่าเป็นชาร์จในตัวก็คือนอกจากว่าจะชาร์จในตัวแล้วก็จะมีปุ่มให้
ครับ
pair อุปกรณ์ระหว่างตัวรับกับตัวส่งได้ด้วย
ใช่ฮะ
คือ กล่องอันนี้ไม่ใช่กล่องแบบกล่องโง่ๆเก็บอะไรแบบเก็บนึกออกไหม
เก็บเฉยๆต้องเอากลับไปชาร์จที่บ้าน
เก็บเฉยๆไม่ใช่ อ่าด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C
อ่ะเนี่ยสายที่เขาแถมมาให้อยู่นี่
เออ
ยู เอส บี Type C
อ่าก็คือเสียบชาร์จแล้วก็
ใช่
ในระหว่างที่เราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วระหว่างเดินทางเนี่ย
ครับ มันก็จะชาร์จของมันอยู่อย่างเงี้ย
เรา อ่ะมันก็จะชาร์จของมันอยู่เขาบอกว่าชาร์จได้ประมาณสองสามรอบ
ใช่ประมาณสามรอบ
เราเริ่มต้นเราก็ต้อง pair มันก่อนดีไหมมันมีแบตไหมอ่ะ
อ่าแพรมันก่อน มีแบตปะ
ไหนขอขอเปิดดูเลย
เปิดก่อน เปิดก่อน
อ่า
อ่า เอามีแบตมาให้นี่ขีดนึง อ่า
อ๋อ มีไหมอ่าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ อ่า อ๋อเห็นไหมอ๋อโอเคโอเคมีอยู่เม็ดหนึ่งนะ
อ่า มีแบตอยู่เม็ดหนึ่งแต่
เออ
ผมว่าในกล่องสามตัวนี้น่าจะเต็มนะ
เออ
เขาบอกตัว ที เอ็กซ์ เนี่ย ที เอ็กซ์ คือตัว
transmit
ตัวรับ
ตัวส่งตัวส่ง
ไอ้ตัวส่งตัวส่งตัว อาร์ เอ็กซ์ นี่คือ receiver
อาร์ เอ็กซ์ ก็คือ receiver ก็คือตัวรับเราก็จะเอาตัวนี้เนี่ยไปต่อเข้ากับอุปกรณ์จะเป็น
ตัวรับ ไม่ว่าจะกล้องโทรศัพท์มือถือเครื่องบันทึกเสียง
กล้องก็ดีโทรศัพท์อ่า อ่า
ครับผม
เฮ้ยดูดีอ่ะดู ดูมืออาชีพมากเลย
แต่ แตกต่างจากรุ่นเดิมก็คือมันมีจอ
อ่าใช่ใช่มีจอหมดเลยทั้งสามอันเลย
มันมีจอ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ถูกกว่านี้ก็คือมันจะมีตัวรับที่มันไม่มีจอ
อ่าที่เป็น
ราคาก็จะ drop ลงมาอีก
รุ่น Lite ก็คือลดเอ่อถูกลงประมาณสองพัน
ใช่
เออ
อันนี้เราแพ้แล้วใช่ไหมฮะ
แพรนี้กำลัง pair อยู่ใช่ไหม pair เสร็จเรียบร้อยแล้วมั้ง
ครับผม
ใช่ไหมอ่าอ่าทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นซ้ายตัวไหนเป็นขวา
เราต้องไปตั้งเซตค่าข้างในฮะ
เออ โอ้
โอ
อันนี้คือตั้วรับ
ครับผม
ตัวรับ
ตัวรับอย่าง
ตัวรับมีตัวเดียว
อย่างที่บอกนี่ ข้างบนมันจะมีรูหูฟังนะฮะเอาไว้คอยมอนิเตอร์นะครับ
อืม เออเสียบไมค์ก็ได้เสียบ
แล้วก็มีรู
line in ก็ได้
line in อ่า line อันนี้ line out
อ๋อ line out สำหรับใส่หูฟัง
line out เอาไว้ใส่หูฟัง เอาไว้ใส่หูฟัง เอาไว้ต่อเข้ากล้องอ่าแต่รูปรูปหูฟังนี่คือเอาไว้มอนิเตอร์คอยฟังนะครับแต่คือมันสามารถปรับเสียงได้นะ
อ่าอ่าเช็คสัญญาณ เออเออ เออ
อ่า ปรับเสียงได้จะเอาจะดังจะเบา แล้วก็สามารถ mute ได้ด้วย
เออ
อ่า mute ได้ด้วยนะครับ
ทีนี้ผมรู้แล้วว่าตัวนี้เนี่ยมันชาร์จไม่ได้เพราะว่าเขายังติดสติกเกอร์มาเลย
โอ้
<laughs> เขาติดสติกเกอร์มา
นี่ไงที่แถบเนาะ
เออมันก็เลยชาร์จไม่เข้า
อ่ะลอกไหมลอกไหม
ลอกเลยแล้วกันเราลอกเลยแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวพอเราเก็บเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้เริ่มชาร์จแล้วเราก็เริ่มใช้งานได้เลยเพราะมันมีแบตมาให้เม็ดหนึ่งอยู่แล้ว
ลอกไหม ลอกไหม ใช่ ว้าว เราไว้ไหนดี เราไว้กับคู่มือไหม
อืม
เราไม่อยากจะทิ้งอ่ะ
ทุกอย่างเรา
ทุกอย่างมันมีมูลค่า
เก็บเอาไว้ขาย
ใช่ แล้วไอ้ตัวคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ไอ้ตัวกล่องมันเป็นสายชาร์จ Type C แล้วเขาแถมหัวชาร์จไมโครไมโคร
อ่า
ยู เอส บี มาทำไม
ก็เพราะว่าตัวนี้
เอาไว้ชาร์จนี่ได้เลยครับ
อ่าตัวนี้ตลกดีนะเพราะว่า เขาบอกว่าไฟมันไม่ต้องการเยอะก็ใช้ไมโคร
อ่า
ยู เอส บี ก็พอ
อ่า เนี่ยคือเอาไปชาร์จกับ power bank เอาไปชาร์จกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะฮะ
อ่า อ่า
คือคือหัวชาร์จอะแดปเตอร์เนี่ย เอาที่มันส่งกำลังไฟธรรมดา ไม่ต้องไปเป็นหัวชาร์จ
เออ
super charge fast charge ว่ามันกินแบตนิดเดียว กินไฟนิดเดียว
อืมอ๋อนี่ทีนี้ตอนนี้เริ่มชาร์จได้ละอ่าพอเสียบเข้าไปปุ๊บ
นะครับ เป็นไง
อ๋อนี่ไงพอเสียบเข้าไปครับคุณผู้ชมพอเสียบเข้าไปตอนนี้มันชาร์จละอ่าเห็นไหมครับ
อ่า เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ
ตอนนี้พอเสียบเข้าไปมันชาร์จละ
ขอขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ่าอีกตัวหนึ่งอ่าอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เรายังกด
ขออนุญาตขออนุญาต
pair ไปมันไม่ pair แน่นอนเลย
เพราะว่ามันยังไม่เข้าขั้ว
เพราะว่า
มันยังไม่เข้าขั้ว
<laughs> อ่าโอเค เสียบ
อะไรนะ
วางปุ๊บ
โบ๊ะ
อ่าโอเคชาร์จหมดทั้งสามตัวแล้วนะครับ
เยี่ยมยอดฮะ
เอออ๋อ
ในคลิปนี้เราอาจจะยังไม่ได้ทดลองทดลองเสียงให้ฟัง
ทดลองเลยไหม
แต่เดี๋ยวเราจะไปทดลองในคลิปต่อไปฮะ
อ่าเรา pair เลยแล้วกันตอนนี้กด
อ่า
pair นะ
เราจะไปทดลองในคลิปต่อไปต้องติดตามชม
อ่า
นะครับ
ก็ ก็ดีอ่ะก็ดูสวยดูดูสวยดีนะ
ในตลาดตอนนี้ที่แข่งขันกันก็มีอะไรนะโคเมก้า
เออ โคมิก้า
แล้วก็มีโหลดโหลด Wireless Go นะฮะ
โหลด อ่าตอนแรกอะผมนึกว่าจะไปซื้อโคมิก้าเพราะผมชอบเสียงของโคมิก้านะไอตัวเสียงที่คุณผู้ชมฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นไมค์ของโคมิก้าอยู่นะ
ครับ อ่า
เสียงที่เราใช้อยู่เนี่ยสองสองอันนี้เนี่ย
นี่แล้วแล้วของเราเป็นเสียงสตูดิโอด้วยนะ ออกซ้ายขวา
อ่าใช่
ยี่ห้อแบบไฮโซด้วยนะนี่เราเราไปสั่งทำมายี่ห้อไฮโซนะ
อ่า อ่า
ยี่ห้อบันเมีย
บ้านหม้อเลยนะฮะ อ่าทีนี้เราอยากจะลองเสียงไหม
เดี๋ยวลองคลิปหน้าดีกว่า
ลองคลิปหน้าเลยแล้วกัน
เดี๋ยวลองคลิปหน้าเลยแล้วกันเพราะว่าคลิปหน้าเราก็มีไอเทมเด็ดๆมา
อ่า ก็คือ อ่าใช่นะฮะก็คือในช่วงนี้ช็อปดีมีคืนเราก็ช็อปกัน กระจายเลยจนเนี่ยจะครบอ่าสามหมื่นที่รัฐบาลให้ช็อปอยู่แล้วอ่ะ
แค่ไอเทมสองตัวเรานี่ก็
อ่า
เกือบสองหมื่นแล้วนะ
อ่าใช่
ได้ไหมได้ไหม
นี่ตัวนี้เก้าเก้าตัวตัวนี้เก้าพันเก้าใช่ไหมตัวนั้นหมื่นเจ็ด
เฮ้ยสองหมื่นกว่า โอ้
รวมกันก็สองหมื่นหกเข้าไปแล้วสองหมื่นหกพันเก้าร้อยแล้ว
เฮ้ย เกือบสามหมื่น
อ่า
อ่า
โอ้ยแต่อันนี้เท่ฮะของเล่นเท่มากเลยพอแกะออกมาปุ๊บผมชอบมากเลยมันเท่
คือแล้วแล้วแล้วมันมาพร้อมเคสแบบนี้
เออ
คือใส่เข้าไปได้เลยกันลงกันรอยกันอะไรได้หมดเลย
อืม
แล้วพกพาสะดวกมากเลยนะครับ
อ่ะนอนนะลูกนะ
ปล่อยมันช้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าฮะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเราจะใช้เสียงจากไมค์ตัวนี้
ปล่อยมันชาร์จ ฮะ
นะครับไมค์ตัวนี้พร้อมกับ ใบ้ๆหน่อยได้ไหม
ว่าจะมีจะมีแกดเจ็ตอ่าเป็นกล้องอ่า
เราไปซื้อกล้องกล้องมาใหม่เราไปซื้อกล้องมาใหม่แต่ยังไม่บอกว่ากล้องอะไรนะฮะเดี๋ยวเราจะมา
อ่า
unbox กันพร้อมกับ
กับฟังเสียงจากตัวนี้เลย
แน่นอนฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว
ครับผม
กดไลค์
ครับ
กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ
เวลาที่มีคลิปใหม่ๆคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากช่องของอาจารย์เกษมช่วงนี้อาจจะห่างหายไปนิดนึง
คอมเมนต์มาด้วยนะ
คอมเมนต์ไลค์แชร์เข้ามา
คอมเมนต์ว่า อยากจะให้เรารีวิวอะไรหรือว่าเฮ้ย gadget ตัวไหนน่าสนใจ
อ่าเสียงเป็นยังไง
อยาก อยากให้เราทำยังไงเสียงเป็นยังไงนะฮะเสียง
อ่าชอบหรือไม่ชอบ
ฟังเสียงคลิปนี้ให้ดีและเดี๋ยวไปฟังเสียงคลิปหน้า
อ่า
ว่าจะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ลากันไปด้วย Saramonic Blink ห้าร้อย Pro
ตัวท็อปต้องบอกว่าตัวท็อป
ที่เป็น B บี ทู กับ บี สอง นี่แหละนะ
ครับผม
อ่า
ลาไปเลยฮะ
ลาไปเลยดีกว่านะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สุดยอด
จริงๆต้องข้างนี้ไหม <laughs>
<laughs> ข้างไหน
ข้างนี้นะอ่าโอเค
ข้างนี้เอา อ้า